วัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อเอียดนะครับ ที่จะนำให้มาแนะนำวันนี้นะครับ ก็คือเป็นเหรียญไตรมาส52นะครับ เป็นเหรียญไตรมาส52เดี๋ยวนะครับ อันนี้เป็นเหรียญไตรมาส52นะครับ ออกไตรมาสนะครับ ปีของ2552อันนี้เป็นเนื้อเงินลงเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับ สร้างไม่มากนะครับ นี่ก็ให้ดูนะครับ ด้านหน้าเหรียญจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีคำว่าหลวงพ่อเอียด วัดไผ่ล้อมนะครับ จังหวัด พระนครศรีอยุธยาอำเภอบางบาน อันนี้ด้านหลังนะครับก็จะเป็นยันนะครับ แล้วก็มีชื่อวัดนะครับอำเภอบางบานจังหวัดอยุธยานะครับ แล้วก็จะมีเลขนะครับ ตอกเลข แล้วก็จะมีรอยจานหลวงพ่อด้วยนะครับ นี่ก็คือเป็นรอยจานเอกลักษณ์ของหลวงพ่อนะครับ ใครที่ ศึกษาหลวงพ่อเอียดนะครับ ก็ดูรอยจานไว้นะครับ ศึกษารอยจานเอาไว้นะครับ จะจานให้ในรุ่นเก่าๆนะครับ รุ่นเก่าๆนี่ก็คือเหรียญ หน้าเงินหน้าทองคำนะครับไตรมาส52ครับผม